โอเคนะครับผมมีคิงทั้งหมด 4 ตัวนะครับคิงตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 และตัวที่ 4 นะครับผมเรียงแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมไพ่สำรับนี้นะครับ ผมก็จะแบ่งไพ่เป็น 4 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 แบบนี้นะครับผมทีนี้ผมจะเอากองแรกนะครับ ผมนับ 1 2 3 แบบนี้ จากนั้นนะครับเอาคิงนะครับเข้ามาแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะฮะคิงตัวที่1นะครับผมทับไว้แบบนี้นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าคิงอยู่ตำแหน่งไหนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ตัดไพ่ครึ่งหนึ่งครับผม แบบนี้นะครับผมโอเค แล้วนับ 1 2 3 แบบนี้ เอาคิงตัวที่ 2 ใส่เข้ามา จากนั้นตัดไพ่ครับประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้ 1 2 3 คิงตัวที่ 3 แบบนี้นะครับผมเอาคิง ทับเข้าไปแบบนี้ จากนั้นตัดไพ่ครึ่งหนึ่ง แบบนี้นะครับผม1 2 3 ที่นี่เนี่ย คิงทั้ง 3 ใบเนี่ย ก็ไม่รู้อยู่ตำแหน่งไหนของ 3 กองนี้แล้วคิงตัวสุดท้ายครับเป็นคิงตัวที่ 4 ใส่เข้าไปแบบนี้ ด้วยความที่คิงเนี่ย ในสำรับไพ่52 ใบมีอยู่ 4 ตัวใช่ไหมคิงจะแทนเป็นพระราชาแน่นอนทั้ง 4 ตัวเนี่ย เป็นพระราชาทั้ง 4 ตัวเลยเขาเป็นพี่น้องกันพี่น้องขาดกันไม่ได้คิงที่ผมใส่เข้าไป 3 กองเนี่ยดีดนิ้วทีนึง คิงก็จะกลับขึ้นมา รวมกันเหมือนเดิมเอาแล้วก่อนหน้านั้นแหละครับผมตัดไพ่อะไรลงไป ดีดนิ้วทีหนึ่งคิงเนี่ยแทนเป็นพระราชาใช่ไหมแน่นอนครับพระราชาขาดพระราชินีไม่ได้ พระราชินี ก็จะอยู่ แต่ละกอง แบบนี้ทั้ง4กองเลย และ เรียงดอก กัน ทุก กองเลยครับ